ซื้อเกมดีราคาถูกได้ที่นี่ GamerGuy.shop ผู้สนับสนุน Gamerfusionbaseth อย่างเป็นทางการ ถ้าชอบพวกเราก็กดปุ่มไลค์และ Subscribe ให้ด้วยนะครับ
Bridge ไม่ใช่ bitch bridge
Bitch Bitch
แปลว่าสะพาน
ก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผม M_FUSHER นะฮะวันนี้ก็จะมาเล่นเกม F.E.A.R.3 กับจ้าหมอ Pondering นะครับผม
สวัสดีครับเหมือนเมื่อ
Wanting to rip each other's heads off.
ก่อนเลยนะ พี่ชาย เรามาด้วยกัน แล้วก็มาดูอะไรไม่รู้
Rats in a cage.
เหมือนหนูในกรงเลย
Mother is calling us to her side to witness the moment, to share in the power, and you want to stop her.
แม่บอกว่า วิทเนสเอาแ ม่งยาว ผมเข้าใจของผมนะ
We have more than one option here, you know.
แต่ไปให้ไม่ทัน จริงๆ
We have to think about things as a family.
ทำไมหน้าตาหมอมันแบบ หน้ากูบึ้งทั้งวันทั้งคืนเลย <laughs> เอาพลังพลังล่วงล่วงเอาเซเซเอาชนชนโอ้โห
พลัง เอ้าเซ
คอมโบเลย
เป็นไร เล็บไม่สะอาดเลย
This is our moment, brother. This is where we must stand together.
มันเป็นการ กระทำของเรา
If you stand against me, well, it's ugly business killing a sibling, but you know all about that, don't you?
นี่เป็นสิ่งที่เรามาด้วย กัน
Can you do it again?
ชนเป็นคอมโบเอ้ากูอีกลำนั่นยังไงล่ะ
Ready for impact เอาชนไปแล้ว
This is not going to be a smooth ride.
ตกบนสะพานไหม
มันเ
สะพานแน่นอนครับ
ป็นการเดินทางที่ไม่ลื่นไหลเลยนะ smooth นะฮะแปลว่าลื่นไหล น่าจะรู้ๆกันอยู่
สปอนเซอร์ by gamerguy.shop นะครับผมสปอนเซอร์หลักของ Gamerfusionbase ของเรานะฮะสามารถไปดูลิงก์ได้ใต้ description นะครับ โอเคมา
เฮ้ยด่านนี้แล้วปืนไปไหน
รถไฟแม่กรีด Where is my gun
ก็ลงถามหรอก
<laughs> Where is my gun
ปืนกูไปไหน
ไปเราต้องไปบุกกว่าข้างบนอะ
quest นี้คือผ่านสะพานไปให้ได้ แล้วก็ไปหาไอ้แบ็กเก็ตนะครับพระเอกภาค2ด่านนี้รู้สึกว่าจะหลอนใช่ย่อย นี่ไงแวบๆแล้ว
เรามาสองคนจะไปกลัว
ก็เชียว ดูสภาพ
โอ้โหแม่งขึ้นมาก็เจอเลือดความตาย
เราไม่ได้อยู่
เอาหัวขาด
ที่นี่กันแค่สองคนแน่ เอานั่น
นั่นนั่นมีกล่องกีตาร์ด้วยเย็ดเคมีเงินมีเงินด้วยแหม
เฮ้ยเฟส
เปิดหมวก ใครมาเปิดหมวกแถวนี้
มาหลอนด้วยกัน
ไปก่อนเลยเนี่ยให้พี่ไปก่อนเลยมีเสียงปืน
มาหลอนด้วยกัน ซึ่งหมายความว่ากูกำลังจะได้ปืน
นี่ไงนี่ไงนี่ไงใครวะเนี่ย เห็นแวบแวบเมื่อกี้เห็นแวบตรงนี้แหละเออตรงนี้แหละ
อะไร ไอ้ปืน
ภาพชวนอ้วกไงไม่รู้อะ
ได้ปืนแล้วโว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้โอ้ยควีน อันนี้มานี่
แน่ใจนะ
เราขึ้นรถ
อย่าตายนะเฮ้ย
ขึ้นรถ
เออโอเค
เร็ว อ้าวโดนลากเฉย
มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยมีปืนเยสเป็ด
อ้าว อ้าวโดนลากเฉย
เห็นใช่ไหมเห็นใช่ไหม
เห็น
โอ้โหไปต่อนะ
อ้าวโดนกิน
ไปต่อหน้าต่อตาเลยอะ
นี่คือสคอนวิสกี้เราอยู่บนสะพาน ทุกคนอยู่ข้างล่างไหม วอหาเพื่อนนะฮะมึงเพื่อนมึงไม่อยู่แล้วเนี่ย
ไปทีละคนสองคน
ไปหมดแล้ว
<laughs> ให้ตายเถอะโรบิน
เฮ้ยระวังนะเดี๋ยวมันโอนเอ็นเดี๋ยวมันโอนเอ็น
มีอีกาด้วย เออไปไง เอ้ยเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน <laughs> แล้วน้องล่ะ
ผีมึงอย่าตายนะผี
โอ้โหเกือบเลย
โดนละ บับ
แม่งยังเสียวอะ เออ
นี่ทางนี้ฟลุป
ไม่พิง ไม่มีพลังวาร์ปวะ มี slow motion ด้วยยัดคก เอา rank up
ไม่ใช่รูนี้เหรอ
ไม่เอานี่เปล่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 านี่ไงนี่ไงเออ ทางดูเหมือนตันแต่ก็ไม่ตัน
อ๋ออ๋ออ๋อโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาสายเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้ย
<laughs> มันมีสายด้วยว่ะ
อยู่กันเป็นเพื่อนก่อน
นี่ไง
นี่มามุดรูด้วยกันอ่ะ
เอ้ยซาวซาว ซาวแปลก
โดนแง้มโดนแง้มไปเมื่อกี้ มามุดรูด้วยกันนี่
ๆรถไฟแม่งเลือดเต็มเลยอะ
ทุกหน่วย
ได้ยินเสียงฮอได้ยินเสียงปืนค่อยโล่งใจหน่อย
นี่คือเฮลิคอปเตอร์ Hotel 2
ตายหอมึงพังพังพังจบจบ เอาล่วงล่วงเป๊ะเป๊ะโอ้แล้วมาตรงสะพานด้วยบาบัง
แล้วทำไมมันยิงกันเองวะ
ฮะ มันมีตัว
แล้วทำไมมันยิงกันเองอะ
แฟตไง The Fat The Fat อะไอ The Fat อะไปเกาะคอ
อ๋อ อ๋อ
มันก็เลยยิง
แล้วกูก็จะได้ปืนตรงนี้แหละ ไหนปืนเฮ้ยเจอแล้ว โอ้หยิบมาก่อนเลย
ผมว่าเจอโจทย์ว่าข้างบนอะเยอะด้วยนะรู้สึกไม่ดีนั่นยังไง กูสิงร่างแป๊บ แม่กรีดหัวแตกหัวแตก เออ <laughs> โอ้ my god ระเบิด
โอ้ โห
slow motion อ้าวชิบหาย
รู้สึกว่าต้องลงไปข้างล่างอยู่ป่ะ
สมอทางนี้ดิ ทางนี้ดิ เนี่ย ตัวน้องอยู่เนี่ย
ทางนั้นไม่ใช่ทางที่เราขึ้นมาหรอวะ
ไม่ใช่คนละทางเชื่อน้องดิ เห็นไหม
อ่า
เห็นไหม เชื่อน้อง
ดนตรีระทึกครับดนตรีระทึก
พลังกูหาย อ้าว <laughs> ทางเดิม <laughs> ลงแผนที่ ทางไหนวะ เอาละครับท่านผู้ชมเกิดอาการหลงแผนที่ขึ้นมา
อันนี้ไงนี่อีกที่หนึ่ง เดี๋ยวนะ
ที่เดิมมึงพาลงมากินนี่เองจะไม่ได้เหรอ
ที่เดิมอะไรเรา เนี่ยเราขึ้นมาอย่างงี้ฮะ
เออแล้วไหนต่อ
อันนี้ ดึบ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 เออเอาที่เดิมจริงด้วย
เห็นไหมน้องบอกแล้ว แม่งวนอยู่แค่เนี้ยชิบหายไอชิบหาย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอชิบหายเดี๋ยวก็
อยู่นี่อยู่นี่นี่นี่ มานี่มานี่นี่นี่
วนอยู่สองรอบ
ว่าจำว่ะ
ทางไหนวะ แม่งวนอยู่สองรอบ
กระโดดบ่ นี่ไง
เฮ้ยไม่เสียงไม่รู้เว้ย ไปแล้ว เออจริงว่ะ
เฮ้ย บับ
เออว่ะทางนี้ว่ะ
โอ้โอ้แวบแวบอีกแล้ว
ทางเหมือนจะตันแต่ก็ไม่ตันเออแผนที่
ตอนนี้ object ให้เราไปหาบันได
นั่นไงนั่นไงนั่นไงนี่อุ้ยอุ้ย The Fat The Fat ป่ะเนี่ย The Fat ป่ะนี่
The Fat The Fat
ความเร็ว The Fat นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่ไงความเร็ว The Fat เจอกูไปช้าช้าเลย
The Fat ป่ะนี่ The Fat ป่ะนี่ The Fat ป่ะนี่ อ้าวพังตายตายจ้า แล้วขึ้น โอ้ย
โอ้เย่
เฮ้ยเจอศพ เก็บแป๊บหนึ่ง
มาแล้วนะมานะ
You appear to have
โอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ยโอ้ยโอ้ย ใจเย็ด
ไม่โคตรเยอะ
ใจเย็ดเดี๋ยวค่อยๆมาค่อยๆมา มือแม่งพองจะแตก นี่ไงนี่ไง The Fat The Fat The Fat เอากอไป เกาะไปเกาะไปโอ้โหมาสองตัว เอ้ยเกาะไปเกาะไปเอาเกาะไปเอาเกาะไปเอามึงเอากูเฉยเลย
แบงแบงแบง ลูกซองลูกซอง
เอาใช่ไหมเอาใช่ไหม นี่เอาใช่ไหม เอาบ่นี่ นี่เอาบ่นี่เอาบ่นี่ เอาบ่นี่ ใจเย็ดใจเย็ดใจเย็ด โอ้โห
ไม่มีร่างให้สิงแล้วดิ
เออไม่มีร่างให้สิง ชิบหาย เดี๋ยวเจอคนก็ได้สิง ประเด็นคือมันยังไม่เจอคนไงพี่ <laughs> เจอแต่เดอะแฟต หมันไส้หัว เอ้ยเอ้ยเอ้ย
คันนี้วะ
เจอศพเจอศพเจอศพ มีปืนไม่เอาเหรอ เนี่ยเนี่ย
เป็นอะไรวะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้โหช็อตกัน
เออ กระสุนด้วย ทางตันตันไปทางนู้นไปทางนู้น นี่ไงบันไดบันได ผมเจอบันได
บันไดเขียวนี่ก็
แม่งเหมือนกันทุกอันเลยบ
บันไดันี่ของเล่นปะ
นไดเขียว นี่ไงโอ้โห
เฮ้ยโอ้ไอ้งอกไอ้งอกไอ้งอกอีกแล้ว
อิเล็กโตอิเล็กโตสไปเดอร์แมน กูสิงร่างแป๊บนึงนะ ปุ้งปุ้ง อยู่ข้างบนใช่ไหม ลูกน้องมึงใช่ไหมเนี่ยฮะ ฮะ โอ้โหแม่งอิเล็กโตป่ะนี่ ไม่เหมาะกับการยิงระยะไกลจริงเลยลูกซอง ห่วยมาก
อืม ใกล้ๆอย่างตายเลยหนุ่ม
ไปไหนไปไหน อิเล็กโตไปไหนอิเล็กโตไปไหนครับ โอ้โหรุนแรงรุนแรง โดนไปแดกฉีกร่างกายแป๊บหนึ่งแล้วก็ให้เกาะตาหมอก่อน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย guys
เฮ้ยเฮ้ยล้ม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 
come with me my brother แล้วก็วิ่งหนีก่อน โอ้โหมีระเบิด สิงร่างแป๊บตาหมอเอาชิบหายร่างแตก <laughs> อิเล็กโตมึงอยู่ไหน
นี่เฟียร์3นะ
อิเล็กโตมึงอยู่ไหนเดี๋ยวมึงรู้เรื่องตายแล้วเหรอแหมเสียดาย
ตายไปแล้ว เออ
นี่ไงตาหมออีกตัวนึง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  สาบานนี่ Fear 3บุกถึงถิ่นเลยครับบุกถิ่นหน้า แม่แฮ่ เอา
เฮ้ยล้มอีกแล้ว
เอ้ยชิบหายใจเย็นใจเย็นใจเย็นน้องมาแล้ว Come with me my brother Cover me thank you
อ๋อมันไม่ได้งอกทหารออกมามันเปิดประตูมิติให้ทหารเดินเข้ามาได้
อ้าวเหรอ
เราก็ว่าอยู่
เอ้ยมีหุ่นยนต์ตาหมอมีหุ่นยนต์ขึ้นหุ่นยนต์เลย เดี๋ยวมึงรู้เรื่อง
โอ้มัน
หุ่นยนต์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 ขึ้นเลยขึ้นเลย
ต้องปิดมันต้องค่ายนี่ก่อนมันต้องค่ายนี่ก่อน
What the fuck มึงใช่ไหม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 
เอาไม่ได้เห็นปะ
ยิงมันยิงมันยิงมันดึงแล้วดึงแล้ว
อัดหน้า
อัดหน้ามันอัดหน้ามัน
reload แป๊บ
ดึงแล้วยิงมันเลย มึงตายมึงตายครับ ตัวแตก <laughs> พลังแม่งแรงเกิน
เฮ้ย ปืนแมว
มึงตาย ทำอะไรกูครับนี่หัวแตกสะแลกขาด อย่าเนียน
แป๊บนึงนะ ปิ๊บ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 ตรงนี้ก่อนปิ๊บปิ๊บปิ๊บก่อน
ตามหมอขึ้นเลยตามหมอขึ้นเลย ผมไม่จำเป็นต้องใช้
กันดั้ม
โอ้โหตัวโคตรใหญ่เลยขึ้นข้างหลัง
เป็นไงวะ เป็นไงวะเด้อ
ข้างหลังข้างหลังนั่นไง
เอาเหรอ
เย็ดเค
กันดั้ม
เดี๋ยวก่อนใจ
อยู่ได้แล้วโมบิลสูท
อย่าให้มันมีสองตัวตาหมอระเบิดระเบิดระเบิดนี่ เจ็ดเปิดทางได้สบายสบาย
อะไรวะมันจะรีอะไรวะ
Fall back เฮ้ยมีสองตัวว่ะ ไปหนึ่งรอพลังกูมาก่อน We need air support มือ พลังสิ่งยังไม่ได้เลยชิบหาย
รอข้างหลังอ่ะ มึงอย่าเอาตัวนั้นไปนะ
ร้อยเนี่ย นี่แหละเรียบร้อยกูได้ตัวสิ่งแล้ว เสร็จกูครับเสร็จกูขอมันบ้างขอมันบ้าง เย็ด
แล้วใช้ missile ใช้ไงวะเนี่ย
เอากำ
อันนี้ตบ
กดผิดกดผิด
เอามีกระทืบด้วย ใช้ missile ใช้ไงวะไอเฟส
เออว่ะใช่ไงวะ กด G เปล่ากด G ไง นี่ไง
โอ้โห
กด G กด G เย็ดเคแม่งนี่อันนี้ Fear ใช่ไหมอันนี้เกม Fear ใช่ไหม
เกมกลัวนะเกมกลัว
<laughs> นี่เกม Fear ใช่ป่ะนี่ โจทย์ขึ้นมา ดิไซน์ไปแดก
อืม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 
อ๋อรู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง เปิด overheat overheat อ้าวรู้เรื่องรู้เรื่องอ้าวไปหนีไปไหนไปไหนไปไหน
อ๋อ
ผมไม่ใจเลยนาย เฮ้ยเฮ้ย มีคนจะเอาอ่ะ
เออ
โอ้โหพลังกรีด พลังของแม่โคตรฟินเลยอ่ะ
ลุกด้วย
ไม่พลังหมดต้องบอก <laughs> พลังกูหมดแล้ว มีไม้หนึ่งตัว มึงรู้เรื่องแน่ มีฮอมาอีกชิบหาย ตะหมอสู้ๆตะหมอสู้ๆ <laughs> แม่งเอ้ยเป็นผีช่างลำบาก อะไรอะอะไรอะอะเจ้าอะเจ้า บอกร้อนร้อนร้อนมือร้อน เชดเชดไฟไหม้ไฟไหม้ burn นี่ต้อง burn burn อ้าว <laughs> ควันขึ้นมีควัน
<laughs>
<laughs> ผมมีควัน Ghost Rider Ghost Rider มาแล้ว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 ท้องฟ้าเริ่มแดง ท้องฟ้าเริ่มแดง แม่งเริ่มน่ากลัวแล้วชวนอ้วกไงไม่รู้ มาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว เดี๋ยวช่วยช่วย เยสมีกระทืบพื้นด้วย
เฮ้ยระเบิดว่ะ
อะไรนะคุณระเบิดงั้นเหรอ คุณ overload เปล่า
ไม่ได้ระเบิดเว้ย
เห็นไหม
โอเวอร์โหลดโอเวอร์โหลดเฉย
ขอตัวหนึ่งอย่าเพิ่งยิง สิงร่างหุ่นยนต์แป๊บ
ๆผมต้องเดินกับแววหุ่นยนต์อะนะ
เออนี่ไงนี่ไง ขึ้นไม่ได้ด้วย ช่างแม่งไปดีกว่า ไม่ได้มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์ไม่ต้องเอา เป็นคนเป็นผีแม่งลำบากบ้างสบายบ้างเนาะ <laughs> เจ็ด โอ้โคตรสบายตามมาขับผมยนต์ เดินชิวๆเลย วู้ฮู้เอาแม่กรีด
นั่นมันดวงตาแห่งซอรอนมันอะ
The Lord of the Ring
โคตรเบิร์นนะ
The Lord The Lord The Lord ดวงตาแห่งซาวรอน โอ้ยโจดมาโจดมา เอางงงงสิครับงงดีครับ ล่วงล่วง โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มีอีกตัวหนึ่งอะเพชร
โอเครับทราบทราบกำลังไป <laughs> ผมมีกันดั้มแล้ว ต้องขึ้นไปเปิดใช่ปะ
มั้ง
เยสรู้สึกข้างในเหมือนเจอศึกเดือด ต้องไปเอานั่นก่อน พลังในการสิงร่าง เยส Get down โอเคใครบางอาจยิงกูวะ ลงทางลัดสบายใจกว่า กันดั้ม
ขึ้นแล้วกันดำ
ผมมีกันดั้มแล้วไปลูกพ่อ พังอาจมากพังอาจมากมีกันดั้ม
อำนาจในมือ
เรียบร้อยทางพัง กดในกระทืบพื้นนะตาหมอ
เป็นป่า
spacebar โอเค เก็บแป๊บ ขึ้นต่อจ้า อ้าว อ้าวโจด
รอหุ่นรีเลือดแป๊บ โอ้โห
ตาหมอมายัง
มาแล้ว
7K สุดยอด แม่ก็กรีดอีกแล้ว
เราใกล้ถึงแล้ว
อ้าว จบแล้วเหรอ
จบ จบ
อู้ฮอระเบิดแต่มาชนกูปะเนี่ยนั่นไงชนกู
อีกแล้วเกิดอีกแล้ว ความซวยบังเกิด
โหพลังช่างรุนแรงอะไรเช่นนี้
อือหืออือหือ
ตกน้ำ
บอกกูตีนี่แค่กรีดใช่ไหม
เอาไอชิบหายไอชิบหาย
อืม อืม
เอา The Fat The Fat ลากไปอีก เออ โอ้โห
The Flash
น้ำสีเลือด
ทะเลเดือด
น้ำสีเลือด
แล้วอะไรอยู่ในน้ำดีกว่า
น่ากลัวว่ะอย่างนี้
If this is part of your plan,
ยืนชิวเลย
then I'd say things are going quite swimmingly.
จบ part ที่ 6 กันไปแล้วนะครับผม
อำนาจแห่งมือ
เดี๋ยวเรามาต่อกันใน part ที่ 7 นะฮะสวัสดีครับ
ครับ